ทำไมผมเล่นเป็น Echo แล้วผมก๊อป Echo ไม่ได้อะทำไม
ยินดีต้อนรับสู่ Aoteternity Channel ครับ วันนี้คุณอยู่กับผมครับ โอ๊ตครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Overwatch เราจะมา Review มาแชร์ความรู้สึกมาดูสไตล์การเล่นของ Echo ตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ หลังจากที่ลง PTR ไปนะครับ มาดูว่ามันจะเก่งมันจะโกงเหมือน PTR หรือเปล่า นะครับ พอมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราลองเล่นในเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่โกงแบบนั้น เพราะว่าการเก็บเกจ ulti ในเซิร์ฟเวอร์ PTR มันเร็วมากๆนะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟจริงเนี่ยไม่ใช่แบบนั้น นะครับ ดูนะครับในการกลายร่างนะครับ เปลี่ยนเป็น Reaper พอยิงแล้วเนี่ย ดูเกจไม่ได้ขึ้นง่ายนะครับ หลายช็อตนะครับกว่าจะขึ้นยังไม่เต็มนะครับ เห็นไหมครับ ต่างกับ PTR มากนะครับ แล้วก็มันจะมีระยะเวลาในการใช้ ulti อยู่ ถ้าคุณไม่ทันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ และข้อดีของ Echo อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าพลังเราเนี่ยเหลือหรือไม่เต็มนะครับ เวลาเรากลายร่างแล้วเนี่ย พลังเราจะกลับมาเต็มเป็นตัวละครตัวนั้นนะครับ แล้ว ถึงแม้เราโดนโจมตีจนเรากลับไปร่างเดิมเนี่ย พลังเราก็จะกลับมาเต็มอยู่ดีนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของ Echo นะครับ ในการต่อสู้แบบ team fight นะครับ ก็ต้องบอกว่า Echo มีจุดเด่นในการโจมตีระยะไกล แล้วก็มี Mobility ที่สูงนะครับ คล่องแคล่วว่องไวในการหลบหลีก ในการเข้าจู่โจมนะครับ เป็นตัว spam skill ได้อย่างดีนะครับ แต่ว่าในการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยเขาจะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ ถึงแม้จะมี Mobility ที่สูง มีท่ากระโดดที่รวดเร็ว แต่ว่า ตัวมันนิ่มนะครับ มันอาจจะตายได้ง่ายๆนะครับเนาะ และต้องบอกว่าจุดเด่นของ Echo นี่คือ Ultimate นะครับ เพราะว่า Ultimate ของตัวนี้สามารถพลิกไฟได้ เพราะว่าสามารถ ดู ทิศทางของเกม ดูทิศทางของตัวผู้เล่นอีกฝั่งแล้วปรับใช้ได้ในสถานการณ์ทันทีทันใดนะครับ ถ้าคุณมีไหวพริบมากพอนะครับ ในการต่อสู้แบบ6ต่อ6เนี่ย เราสามารถเอาชนะได้นะครับ และสิ่งที่เราต้องระวังให้ดีอีกอย่างนึงคือท่าของเราเองนะครับ คือถ้าคลิกขวาเป็นการโจมตีแบบ projectile นะครับ แล้วมีลักษณะการระเบิดเหมือน ระเบิดของจังแรดเมื่อเวลาจังแรดตายนะครับ แต่มันจะโดนเราด้วยนะครับ ดูเลยนะครับว่าตัวอย่างเป็นยังไง ส่วนในโหมดของ Deathmatch นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกพอสมควร เพราะว่าเป็นตัวที่สามารถ burst damage ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตัวที่เป็น DPS ตัวที่เป็นตัว Support เนี่ย ตัวนี้เก็บได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในสถานการณ์ที่เจอตัวแท้งอย่างที่บอกไปครับ หนีไปก่อนเลยครับ ดีที่สุดครับ และต้องบอกว่าตัวแสบของ Echo นะครับ เป็นตัวที่เราต้องระวังไว้คือ Torbjörn ครับ เพราะว่า ป้อมมันเนี่ย มันสามารถยิงเราได้รุนแรงมากนะครับ เวลาเราจะขึ้นจู่โจมบนอากาศนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองทดสอบมาเนี่ย การโจมตีของเรานะครับ ถึง burst ทุก skill ที่เรามียิงเข้าไปหาป้อมของ Torbjörn เราก็ยังไม่สามารถ burst ชุดเดียวแล้วทำให้มันแตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังไว้เลยครับเวลาเราขึ้นบิน และด้วยความที่ตัวของ Echo นะครับ เป็นตัวโจมตีระยะกลางระยะไกล ในห้องแคบๆ การต่อสู้ระยะแคบๆเนี่ย เราเสียเปรียบมากๆนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วย ตัวเราที่มีพลังที่น้อย แล้วถ้าเนี่ยการเอาตัวรอดของเราในพื้นที่แคบๆ ค่อนข้างยากครับ เอาละครับ วันนี้ครบถ้วนเนื้อหาที่เรานำเสนอแล้วครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เราจะได้มีเนื้อหาดีๆ มีประสบการณ์ดีๆมาแชร์กันอีกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ